คนเกิดปีเถาะคุณจำไว้นะ ลักษณะวันและเดือนต่างๆของคนเกิดปีเถาะนะครับ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายของคนเกิดปีเถาะในวันและเดือนต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ กดเซฟไว้เป็นรายการโปรดกดแชร์เพื่อนเพื่อจะได้ทราบความหมายดีๆนะครับ ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์หรือเดือนห้าเดือนสิบเอ็ดได้แก่หญิงขี่กระต่าย ท่านว่าผู้นั้นจะประสบกับความสำเร็จราบรื่นในชีวิต จะบริบูรณ์ด้วยข้าวของเงินทอง มักมีความสุขสบายไร้โรคภัยไข้เจ็บนะครับ สุขภาพสมบูรณ์ดีมาก แต่จะอาภัพคู่ครองนะครับ ท่านผู้เกิดวันจันทร์หรือเดือนหกเดือนสิบสองได้แก่พญาขี่ม้าสินทบนะครับ ท่านว่าผู้นั้น จะมียศถาบรรดาศักดิ์มีบุญอำนาจวาสนาสูงส่งนะครับ จะมีผลงานสร้างไว้ให้เป็นที่ปรากฏต่ออนุชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงนะครับ ไปสารทิศใดๆจะมีคนมาแห่แหนห้อมล้อมมากมาย เกียรติยศจะปรากฏในต่างแดนนะครับ ท่านผู้เกิดวันอังคารหรือเดือนเจ็ดเดือนอ้ายได้แก่มนุษย์ นั่งบนเรือมีคนกางกฎให้นะครับ ท่านว่าผู้นั้นเป็นคนมีบุญวาสนา เกิดมามักไม่ค่อยประสบกับความลำบาก มีทรัพย์สมบัติเกิดมาพรั่งพร้อมและรอคอยอยู่แล้ว จะมีความสุขบริบูรณ์ในทางกามารมณ์ ท่านผู้เกิดวันพุธหรือเดือนแปดเดือนยี่ได้แก่นางมัตสีหาผลหมากลากไม้ มาบำรุงพระเวสสันดรและกัณหาชาลีลูกรัก สมัยถูกไล่ไปอยู่ในป่าเขาวงกตท่านว่าผู้นั้นจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไร้ที่อยู่อาศัยมักมีคนใส่ความแต่จะประสบความเดือดร้อนในระยะต้นๆแล้วจะประสบความสบายหรือความสำเร็จในเมื่อมั่นปลายท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือเดือนเก้าเดือนสามได้แก่ชายสองคนทะเลาะวิวาทกัน ท่านว่าผู้นั้นจะมีเรื่องเดือดร้อนใจเพราะคำพูดของตนเองนะครับมักมีคนมาหาเรื่องชวนวิวาทนะครับอย่าเป็นคนหูเบาอย่าหลงเชื่อคารมของใครง่ายๆนะครับอย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ หรือนำไปเล่านินทาต่อๆไปท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเดือนสิบนะครับเดือนสี่ได้แก่มนุษย์ขี่พญานาคท่านว่าผู้นั้นนะมักมีจิตใจกล้าหาญเจรจาพาทีองอาจเป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไปจะมีอำนาจวาสนานะครับมีเกณฑ์ชะตาสูงมีทรัพย์มากมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนสุขภาพไม่สู้ดีให้เร่งระวังการกินอยู่หลับนอนให้มากๆนะครับ ต้องใส่ใจเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยนะครับต้องบอกก่อนครับว่าคำทำนายปีนักษัตริย์นี้นะครับยกมาจากตำราพรหมชาติฉบับสมบูรณ์นะครับพูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในปีนักษัตริย์นั้นๆนะครับเนื้อหาบางส่วนอาจจะขัดแย้งกันบ้างนะครับแต่ถ้าต้องการดูเจาะลึกนะครับดูดวงแบบเจาะลึก หรือดูแบบชัดเจนไปเลยก็สามารถเช็คที่โปรไฟล์นะครับทักมาคุยกันได้มาสอบถามอาจารย์ได้นะครับหรือท่านใดต้องการที่จะมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็มาหาได้ที่วัดมงคลทับค้อนะครับอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรนะครับฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นธนภัทรเทวทำนาย